พอไหมเอ่ย
ไปนะไปนะอ่ะ
เวลาแต่งงานไปเนาะเรา
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนสวัสดีครับพี่
พี่เอ๋ค่ะ
ฮะ
ถามเรื่องที่จะแต่งเพิ่งแต่งงานไป
อะไร
แต่งงานไป
ค่ะ
อ๋อ
เป็นไงบ้าง
เป็นไงบ้างคะ
อ๋อก็ก็ดีครับเอ่อเป็นอะไรที่ที่แปลกใหม่
อ่า
<laughs> ก็คือคบกันมานานแล้วแต่ไม่ค่อยเปลี่ยนอะไรมากมายครับก็คือมีเปลี่ยนบ้างนิดหน่อยปรับเข้าหากัน
อืมคนนี้คบมานานแค่ไหนแล้ว
ประมาณสิบปีนี้ปีที่สิบสามแล้วครับ
อ๋อแล้วคิดยังไงถึงโอเคปีนี้แหละเราจะแต่งแต่งงาน
เออตัดสินใจแต่งปีนี้อะไรอย่างเงี้ย
ก็ด้วยด้วยระยะเวลาซึ่งมันก็นานแล้วแล้วก็ความพร้อมต่างๆงาน อ่างานเงินแล้วก็ เอ่อหลายๆอย่างอะครับมันดูสรุปแล้วมันมันลงตัวที่สุดแล้ว ก็เลยแต่งเลยดีกว่า
อืมหลังจากนี้คือเดินหน้าปั๊มทายาทเลย นะคะ
<laughs> กำลังพยายามอยู่ครับ <laughs> กำลังพยายาม
อ๋อแสดงว่าอยากอยากมีลูกเลย
อยากมีลูกเลยครับมันอายุก็เริ่มเยอะแล้วครับเดี๋ยว
ค่ะ
กลัวอยู่ไม่ทันลูกโต
อันนี้คือธรรมชาติใช่ไหมคะหรือว่า
<laughs> ธรรมชาติครับธรรมชาติไปก่อนครับ
มีตรวจสุขภาพหรือว่าหาคุณหมอบ้างไหมคะพี่
ตรวจครับตรวจครับที่เอ่อเคยไปตรวจมาก็ทุกอย่างก็โอเคคุณหมอก็เลยให้มา ลองธรรมชาติดูก่อนลองดูก่อนแต่ถ้า ไม่โอเคไม่ไม่ได้สักทีก็ค่อยไปปรึกษาเขาใหม่ครับ
เราให้เวลาในการทำวิธีทางธรรมชาติกี่ปีคะพี่ยงเยง
เออคุณหมอไม่กำหนดครับแล้วแต่เราเลยถ้าเกิด
แล้วตัว
แล้วตัว
รู้สึกว่า
เราอะ
เราอ่ะตัวเราอ่ะรีบไหม
คิดไหมเออสมมติถ้าไม่มี
<laughs> เรา
ถ้าไม่มี
เราก็ เราก็พยายามจะให้ให้เร็วที่สุดครับแต่คือ เด็กไม่มาเกิดสักทีครับ
อย่างนี้ปีหน้าต้องเริ่มถ้าสมมติว่าในในปีนี้ไม่ติดเนี้ยปีหน้าเริ่มพึ่งแพทย์เลยไหมคะ
<laughs> ก็เดี๋ยวดูก่อนนะครับดูก่อนว่าปีนี้จะเป็นยังไงถ้าเกิดว่า ไม่โอเคก็อาจจะต้องปรึกษาคุณหมออีกรอบหนึ่ง
ขอพร
<laughs> คือมีแต่คนบอกครับให้ไปบนลองไปขอดูอะไรเงี้ยแต่ผม ผมไม่ค่อยกล้าขออ่ะ
ทำไมคะ
เพราะว่าคือ ไม่รู้ว่าคือคือด้วยความถือความเชื่อมั้งครับคือถ้าขอมาแล้วมาเป็นลูกเราอ่ะเรากลัวตีไม่ได้ตีแล้วเดี๋ยวป่วยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อก็คือเรามีความเชื่อ
คือ เรามีความเชื่อว่าแบบถ้าเกิดว่าท่านให้ลูกเรามาแล้ว
ด้านนี้
เรากลัวเราจะสอนลูกไม่ได้อย่างที่เราต้องการ เกิดตีลูกไปหรือดุลูกมากๆกลายเป็นแบบ ไม่ลูกป่วยเดี๋ยวเราก็ป่วยหรืออะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าก็มีหลายคนแนะนำใช่ไหมคะ
มีหลายคนแนะนำ <laughs> แนะนำให้ไปขอโอ้ยไปถึงฮ่องกงก็มีอะไรเงี้ยครับ
อืม
ไปขอเอ่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์หลายที่ครับแต่ก็เราไม่กล้าไง
แล้วทางภรรยามีแอบไปขอหรือเปล่า
ไม่ครับ <laughs> ไม่
เห็นตรงกันเนาะ
ไม่ไม่รู้ไม่รู้เหมือนกันนะ
เห็นตรงกัน
<laughs> แอบไปขอเปล่าผมไม่รู้
อ่ะ แต่ว่าไม่ได้คุยกันเรื่องนี้ใช่ไหมว่าเอ้ยเธออย่าไปขอนะอะไรอย่างเงี้ย
ก็คุยกันครับคุยกันว่าแบบ
อ๋อก็บอกใช่ไหม
เขาก็เขาก็โอเคแต่เขาก็ แต่บางทีความเชื่อคนเราไม่เหมือนกันบางทีก็ จะแอบไปขอหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ครอบครัวเร่งไหมคะเรื่องทายาท
ไม่เร่งครับ
ทั้งสองฝ่าย
ไม่ค่อยเร่งครับเพราะว่า ตอนนี้มันตอนนี้เขาก็กลัวว่า แบบผู้ใหญ่อะครับเขากลัวว่าเดี๋ยวพอมีอ่าเด็กออกมาช่วงนี้โรคมันเยอะด้วย
อืม
เขาก็กลัวว่าเดี๋ยวออกมาเดี๋ยวจะป่วยหรือเปล่าแล้วเราก็อายุเยอะแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืมแต่เราก็ไม่กังวลใช่ไหมเราก็เดินหน้าปั๊มทายาทเต็มที่
กลัว เราก็เดินหน้า เดินหน้าไปเรื่อยๆครับ
พอมีแผนจะมีลูกนี้ต้องแบบรับงานเพิ่มมากขึ้นนะ
ก็ก็ครับพยายามจะรับให้เยอะๆครับจะได้เก็บตังค์ไว้เลี้ยงลูกครับ
อืม โอเคไหมโอเคค่ะ
ขอบคุณครับพี่พี่ขอบคุณครับขอบคุณครับ